สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคน วันนี้ก็มาอีกแล้วค่ะ วันนี้มาเชลฟี่เรื่องการที่เราจะ เอากล้วยนะคะ กล้วยที่ตากไว้เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ2ถาดใหญ่เนี่ยนะคะ ประมาณได้ประมาณ 6-7 กิโลนะคะเนี่ยค่ะน่าจะได้ เพราะว่าหนักเหลือเกิน นะ นี่ค่ะ ล้นเลย ล้นถาดเลยค่ะ จะเอามา ใส่ในกล่องนี้นะคะ มีหลายกล่องนะคะเนี่ยค่ะ จะส่งไปให้ลูกค่ะนะคะเนี่ยค่ะที่แรกก็จะใส่ถุงพลาสติก แต่อย่าเลยใส่กล่องแบบนี้ไว้เลยดีนะคะ กันมดด้วยนะ อันนี้นะคะ 2-3 กล่องนะคะมี 2-3 กล่องอยู่ข้างในอีกนะใส่ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะถ้าเหลือก็จะใส่ถุงพลาสติก วันนี้พี่อ้อยก็มาเชลฟี่ค่ะนะคะ เป็นวันที่ 14 ค่ะวันสงกรานต์นะคะ 14 เมษายน 2565 นะคะ เวลานี้บ่าย 4 โมงเย็นนะคะพี่ก็นั่งหน้าบ้าน ดื่มอมฤตซะหน่อยนึงค่ะ อมฤตพอกระชุ่มกระชวย พอหอมปากหอมคอนะคะ กับแก้มก็มีเล็กน้อยค่ะทำเองค่ะยำยำเยำเยำไปตามภาษาค่ะ พอให้เลือดลมฉีดนะคะ ค่ะ ใครไม่ดื่มก็อย่าว่ากันนะคะพี่อ้อยก็ดื่มเล็กๆน้อยๆค่ะ ซึ่งไม่ใช่เป็นแม่ลำยองขี้เมานะคะ ขอเจลฟี่ตอนนี้เลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ วางก็ไม่ได้ที่ได้ทางสักทีหรอกนะ วันนี้ใส่ชุดสีน้ำเงินค่ะ จริงๆแล้ววันนี้จะเป็นวันสีแสดนะคะ เป็นวันพฤหัส แต่พี่อ้อยก็แหวกแนวทุกครั้งแหละนะ ไม่ใส่อะไรไปตามวันหรอกค่ะนะนี่ค่ะ จะใส่ในนี้นะคะ ค่ะ คงจะจุค่ะ เพราะว่ากล่องเนี้ยนะ ถ้าหากว่าใส่นะต้องเรียงนะคะ เรียงให้สวยนะคะ คนเราทำอะไรต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เรียงให้สวยงามมันก็จะสวย ถ้าเราเรียงไม่สวยมันก็ไม่สวยอยู่ดีนั่นแหละค่ะนะ คนสวยก็ต้องคู่กับของสวยๆ ของเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ ดูสะอาดงามตาน่าทาน น่ารับประทานนะคะ นะ นี่ค่ะ ก็จะเรียงลงไปในกล่องนี้นะคะ เลี้ยงให้สวยๆค่ะ หยิบเป็นชั้นๆนะคะ ส่งให้ลูกค่ะ ใครอยากจะได้นะคะกิโลหนึ่ง250 บาทนะคะ ใครสนใจทักมาได้นะคะ ขายถูกไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่ากล้วยมันแพง แล้วกล้วยตากเนี่ยพอตากลงไปมันก็จะยุบลงนะคะ ตากไปแล้วก็จะยุบลง เราก็ตากไป หั่นเป็นสี่ค่ะ หั่นเป็นสี่ชิ้นนะคะ จะเรียงให้สวยค่ะนะคะ ใช้ครีมหยิบ ทุกครั้งนะคะตากกล้วยนะ เวลากลับกล้วยก็ต้องใช้ครีมนะคะ เราไปใช้มือไม่ได้นะ เสียหายเลยนะมือไม่ได้เลยนะคะ ต้องรักษาความสะอาดทุกขั้นตอน ถ้าเราไม่ใส่ถุงมือเราก็ใช้ครีมซะ ใส่ถุงมือก็จะดีหน่อยนะคะ เพราะว่ามันได้จัดแต่งได้ <coughs> กล้วยไหนที่มันหงิกๆงอๆเราก็จัดแต่งได้ มันก็แต่งได้ค่ะ <coughs> ไม่หงิกงอมากเท่าไหร่หรอกนะ มันก็เหี่ยวไปตาม <coughs> อากาศธาตุนะ มันก็เหี่ยวไปตามแสงแดด แสงแดดจัดมันก็เหี่ยวเยอะหน่อย หวานหวานค่ะฉ่ำ หอมหอมนะคะ หอมหอมมันหอมขึ้นมาเลยแหละค่ะกล้วยเนี่ย กล้วยตากเนี่ยจะหอมขึ้นมาเลย เรียงเรียงกันไปตามลำดับไหล อย่าหลงกินเยอะนะคะ เพราะว่าเบาหวานแน่นอน เพราะความหวานของกล้วยเนี่ย ความหวานของกล้วยเนี่ยนะคะ มันจะเพิ่มน้ำตาลนะคะ ในสรีระเรา เราอย่าทานมากค่ะ อาจจะทานวันหนึ่งก็ประมาณ 4-5 ชิ้นก็พอแล้วค่ะนะคะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้อย่างนั้นละค่ะ อีกหลายๆวันก็ ค่อยมาทานกันใหม่ หรือว่าทานทุกวันแต่อย่าให้เกิน 5 ชิ้นนะคะ บอกตรงว่าก็คนเราอ่ะ ทานกล้วยวันหนึ่งวันละ2ลูกก็ได้อ่ะ 6-7 ชิ้นก็ได้อ่ะนะ เอาตรงนั้นค่ะ แต่ไม่ใช่บ่อยนะคะ ถ้าคนเป็นเบาหวานแล้วก็ขอร้องเลย ไม่ต้องทานแล้ว นะ ไม่ต้องทานแล้วค่ะ คนเป็นเบาหวานนะคะ ไม่ต้องเลย เพราะว่า มันหวานมากค่ะนะคะกล้วยอ่ะ นะ พี่อ้อยก็จะจัดเรียงค่ะ จัดเรียงให้ได้ระดับนะคะ เนี่ยกล้วยที่มันสุกฉ่ำนะคะ สุกแล้วแล้วมันก็ฉ่ำฉ่ำมากเลยนะคะ แล้วเอามาตากแล้วมันจะโอ้โหหอมค่ะ กล้วยตากแล้วทำไมมันหอมจังก็ไม่รู้สิเนาะ หอมหอม เนี่ยค่ะ รับประทานได้นะคะ ใครสนใจสั่งได้นะคะ พี่ขายกิโลหนึ่ง250 บาทนะคะ พี่ไม่ขายค่ะ200ก็ไม่ขายไม่คุ้มค่ะ มันเหนื่อยค่ะนะคะ วิ่งเข้าวิ่งออกนะ ต้องเอามาประคองกันก็ต้องมา กางมุ้งให้เขานะคะ บอกตรงๆว่ามันทำยากค่ะนะ ถ้าลองมาทำพี่ไม่ใช้กล้วยเป็นแบบว่าตากเป็นลูกนะคะ เพราะว่า มันใช้หลายแดดแล้วมันจะสกปรกนะ ของพี่ตากในสนามหญ้า สนามหญ้าของพี่รดน้ำทุกวันค่ะ ไม่มีฝุ่นละอองแน่นอน ไม่มีเลย นะ เรียกสบายใจได้ ผึ้งเยอะเลยค่ะ ผึ้งบินว่อนเลย เยอะมาก เนี่ย มันฉ่ำอย่างเงี้ย ผึ้งที่ไหนก็อยากจะมาเอาน้ำหวานไปทำไปเป็นเกสรนะเนาะ เนี่ย ผึ้งเยอะมากเลย อันนี้ได้ประมาณสักกิโลนึงได้แล้วเนี่ย ได้แล้วค่ะ ลบจากไอ้นี่มาเนี่ย ไอ้เนี่ยประมาณ3ขีด กล่องเนี่ย ไม่ต้องไปชั่งตวงวัดนะ ฝีมือพี่อ้อยนะไม่พลาดอยู่แล้ว <laughs> ฝีมือไม่พลาดอยู่แล้วค่ะ นี่ค่ะ กล่องใหญ่ค่ะ ใส่กล่องไปให้ลูกเอาไว้ใช้ด้วยค่ะ น่าจะได้ 6-7 กิโลนี่นะ ไม่ใช่น้อยๆ กล้วย10กว่าหวีค่ะ เกือบ20หวี กล้วยเดี๋ยวนี้ก็แพงนะ ไม่ใช่ถูกนะ คนขายกล้วยย่างก็โอ้โหแพงนะคะ ไม่ใช่ธรรมดา ขายกล้วยย่างลูกหนึ่งตกประมาณ3บาท 3บาท50ด้วย มีปรุงรสปรุงเครื่องนะคะนะ เนี่ยที่ท่าน้ำกาญจนบุรีนะคะ จะขายกล้วยย่างมีอยู่เจ้าหนึ่งนะคะ ผู้หญิงย่าง เขาประณีตมาก เขาทำสะอาดนะคะ เขาดูไฟเป็นโอ้โหต้องเท่านั้นเท่านี้พิถีพิถันนะ เอาใจใส่ทุกขั้นตอน เขาขายลูกหนึ่งตกลูกหนึ่ง3บาท4บาทนะ แล้วเขาตัดเป็นท่อนๆๆแล้วเขาก็ทำน้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มก็จะมีน้ำกะทิมีอะไรอะ มีเกลือนะคะมีน้ำกะทิ มีน้ำตาลมีเกลือแต่เขาเคี่ยวนะอร่อยค่ะอร่อย ซื้อมากินแล้วอร่อยค่ะ ขอชื่นชมเขาเลยแหละ เต็มละ กิโลครึ่งอะเนี่ย ของทัพเปอร์แวร์ สะอาดค่ะ ทำไปยิ้มไปค่ะภูมิใจ ใน ความสามารถที่เราทำได้ซึ่งมันไม่ยาก ก็บอกแล้วพี่อ้อยไม่ชอบหายใจทิ้ง นะ ชอบทำนู่นทำนี่อะไรหยิบใดได้ทำทำเลยนะไม่ตั้งไปนั่งล้างรอมือนั้นมือนี้ไม่เอา ช้ำๆ อร่อย หวาน เยอะ มาก ผึ้งเยอะเยอะ ตอมอยู่นั่นแหละผึ้ง หวานสินะอร่อยสินะ หอม อร่อย กล้วยจะกล้วยตากค่ะ กล้วยที่สุกงอมนะคะเอามาตากแล้วมันจะได้อรรถรสมากเลยนะคะ หั่นเป็น4ชิ้นนะคะ แล้วก็ตากแดด3แดดก็พอนะคะ ความหวานมันยังคงทนอยู่ นะ หวานฉ่ำๆหวานฉ่ำๆหวานหอมๆนะคะ ยอดเลย ผึ้งเยอะมากเลย อีกถาดค่ะ โอ้ อันนี้คงจะ3กิโล น่าจะได้ ถาดละ3กิโลนะ 3-4 กิโลนะ เพราะว่าอันนี้ก็กิโลครึ่งเลยเนี่ย หนักมาก เต็มแล้วค่ะ 4 กิโลได้ เกือบ4 กิโลหรือ4 กิโลเนี่ย เยอะ รูปหนึ่ง เอาละ เอาแค่นี้เลยนะ พอหอมปากหอมคอนะคะ ทำวิดีโอไม่ได้มากมายอะไรนะคะ นี่ค่ะ กล้วยนะคะ เนี่ย ฉ่ำๆเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวต้องไปหากล่องอีกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เพื่อนๆที่รักนะคะ สวัสดีค่ะ ใครสนใจแอดมานะคะ ขอที่อยู่ส่งให้เลยถึงที่ค่ะ โอนเงินมาก็ส่งของไปเลย ของกินค่ะ กล้วยธรรมดาแต่ไม่ใช่ธรรมดานะคะ กินแล้วจะติดใจนะคะ